จาก carry ที่โดนเตะนะครับ อันดับ สอง ตลอดกาลนะครับ dyrachyo ครับ มาสู่วันนี้ แชมป์ทัวร์ล่าสุดนะครับ ทัวร์ Fissure Playground ครับ Tundra dyrachyo ครับ มาดูกันว่าเขาทำยังไงนะครับ ที่ออกจากทีมอันดับ สอง อย่าง GG แล้วมาอยู่กับทีมแชมป์นะครับ Tundra ตอนนี้นะครับ แล้วก็ได้แชมป์ล่าสุดไปแล้วเรียบร้อย ตบทีมเก่าไปด้วยนะครับ
They have done it. They are your champions here at the Fissure Playground. And man, they had such a comeback. They were on the brink of defeat, down two nothing to Falcons, and they bring it all the way back. Never should you have doubted Tundra Esports for a moment, because this team, when you down them, they will make you cry.
Man, after that two oh, I thought they were cooked, but what a comeback, what a reverse sweep coming out from them. This is the team that uh, kind of newly formed. It's been only a month since they picked up B Z M and dyrachyo, and you can already see the results. They kept their composure, they kept their cool, and managed to make a really strong comeback, especially in that game four.
โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงดราม่า dyrachyo นะครับ กับทีมที่เขาอยู่ล่าสุด ทีมไกมินแกเดียเตอร์นะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือ dyrachyo เนี่ยเขาตอนนี้เขาอยู่ทีม Tundra นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอกว่าเขาไม่อยู่ทีมนี้ได้ยังไง แล้วก็ได้แชมป์ล่าสุดได้ยังไงนะครับ ก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ย dyrachyo เนี่ยเล่นให้ทีม GG ซึ่งบอกเลยว่าผลงานทีมเนี่ยดีมาก ก็คือได้ สี่ Major นะครับ แล้วก็ สอง ทัวร์ใหญ่ คือชนะ ห้า ทัวร์ติดกัน ซึ่งปกติใน Dota ทู เนี่ยไม่ค่อยมีทีมที่อยู่ในระดับนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะชนะทัวร์สองทัวร์แล้วก็หายไป แต่ว่า GG เนี่ยน่าจะเป็นทีมแรกเลยนะครับ ที่ชนะ ห้า ทัวร์ติดกัน โดยได้รับการขนานนามว่าเป็นทีมที่มีความสม่ำเสมอมากที่สุดในโลกนะครับ ก็ในทัวร์ใหญ่อื่นๆเนี่ยก็top สี่ ตลอดที่ สี่ ที่ สอง ที่ หนึ่ง แล้วก็ได้ที่ สอง ใน ที ไอ นะครับ ซึ่งหลังจากที่ที่ สอง ใน ที ไอ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย หรือว่า ที ไอ สิบสาม นะครับ มีสิ่งที่ไม่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ก็คือตัว dyrachyo เนี่ยโดนเตะนะครับ ออกจากทีมไปเลย ทั้งๆที่ผลงานทีมเนี่ย ถือว่าสุดยอดมาก ดูผลงานทั้งปีนะครับ ที่ หนึ่ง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  ที่ สี่ ที่ สอง ที่ หนึ่ง ที่ สอง สำหรับ Dota ทู ซึ่งการแข่งขันเนี่ย เรียกได้ว่าดูเดือดมากๆ การที่ได้ผลงานระดับนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากแล้วนะครับ แต่ว่ามีเหตุผลหลักๆอยู่ สอง เหตุผลนะครับ ที่คนพูดกันไว้ว่าทำให้ dyrachyo โดนเตะ อย่างแรกนะครับก็คือ rank ของเขาครับ rank ของ dyrachyo เนี่ยอยู่ rank สี่ร้อยห้าสิบ ของยุโรปนะครับ อยู่ใน leaderboard ยุโรป สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยถือว่าน้อยมากสำหรับ player ตัว core นะครับ player ตัว core คือตัว carry mid lane แล้วก็ offlane นะครับ rank สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยถือว่าน้อยมาก เพราะว่าถ้าเกิดไปดูพวก player top ๆแล้วเนี่ย นี่นะครับ พวก top สิบ หรือว่า ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ เนี่ย คือจะเป็นพวกที่แบบแข่งในระดับนี้กันหมดนะครับ Nightfall ดี เอ็ม Satanic Watson ส่วนใหญ่จะอยู่ใน rank ระดับนี้หมด การที่ player ตัว core เนี่ยอยู่ใน rank เกิน สี่ร้อย ขึ้นไปเนี่ย ถือว่าเป็นสัญญาณที่แปลกๆ แต่ว่าผลงานเขาดีทั้งปีนะ แล้วก็อย่างที่สองครับ มีข่าวลือนะครับ อย่างที่สองก็คือตัว dyrachyo เนี่ยคือไม่ดูรีวิว draft ตัวเอง หรือว่าไม่ดูรีวิว gameplay ของตัวเองเลยนะครับ ก็สนใจแต่โซเชียลมีเดียตัวเอง แล้วก็ชอบดื่มนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็อยากเล่นกับคนรัสเซีย ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงหรือเปล่า แต่นี่คือข่าวลือนะครับสองอย่างที่เขาว่ากันตอนที่ dyrachyo โดนเตะ ซึ่งคนที่พูดข้อความนี้ไม่ใช่ใครนะครับ คือเจ้าของทีม จี จี เองนะครับ คนที่คนที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้คือเจ้าของทีม จี จี นะครับ ซึ่งหลังจากที่เขาพูดประโยคนี้ไปได้ประมาณไม่ถึงหนึ่งวัน เขาก็ลบ Twitter ตัวเองออกเลย แล้วก็ ไอ ดี หายไปเลย จนถึงทุกวันนี้ ไอ ดี ก็ยังไม่กลับมานะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของดราม่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเรื่องมันยังไง ก็หลังจากที่ dyrachyo โดนเตะนะครับ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นเลยก็คือแฟนเขาเนี่ยออกมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียของเขานะครับ ว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยโทฟูเนี่ยเป็นพวกหน้าไหว้หลังหลอกนะครับ พอพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คือเพื่อเหมือนพูดถึงเพื่อนร่วมทีมเก่าในทางที่ไม่ดีเนี่ยก็เลยมีดราม่ากันก็เริ่มด่ากันไปกันมา ทางแฟนของตัว dyrachyo เนี่ยก็โดนด่ายับเลยนะครับ ว่าเอ้ยทำไมถึงทำตัวอย่างนี้นะครับ จน dyrachyo ต้องมาออกโรงมาปกป้องนะครับว่า เอ้ย คือพูดอะไรก็ให้เกียรติกันหน่อยนะครับ ถึงแบบจะพูดอะไรอย่างนี้อย่างนั้น แต่ว่าก็ออกมาปกป้องแฟนตัวเองอะประมาณนั้น ซึ่งณตอนนี้ไอตัว dyrachyo ก็ยังไม่มีทีมใหม่ เขาก็พักยาวๆจนถึงประมาณจนถึงสิ้นปีนะครับ ตอนที่เขาโดนเตะคือช่วงประมาณเดือนตุลา ก็สังเกตวันได้ว่าไอ ที ไอ เนี่ยตอนเดือนเก้านะครับ ก็ตัว dyrachyo โดนเตะตอนเดือนสิบนั่นเอง เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ประมาณเดือนสองเดือน จนกระทั่งเอ่อประมาณต้นเดือนประมาณท้ายปีนะครับ ประมาณก่อนสิ้นปีเลยเขาก็ได้เข้าเข้าทีมทำได้ แต่ช่วงนี้เขาไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ ก็ช่วงนี้ก็เหมือนเล่น rank ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปพักผ่อนนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เจ้าตัวบอกเองเขาบอกไว้ในวิดีโอเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีหลัง ก็ตอนนี้ในทีมก็แบบเหมือนมีดราม่ากันนิดหน่อยนะครับ ก็เหมือนพูดพูดกันไม่ดี แล้วก็เขาเปิดตัว player ใหม่นะครับ ซึ่งก็คือตัววัตสันนั่นเองครับ ตัววัตสันเนี่ยคือ player ที่เรียกได้ว่า rank อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ เรียกว่า top สิบ ของโซนยุโรป ซึ่งเป็นโซนที่เรียกว่า rank เยอะที่สุดแล้วนะ mmr แต้มเยอะที่สุดก็คือเป็นโซนที่การแข่งขันสูงมากนะครับ การที่ top สิบ ในโซนนั้นได้เนี่ยคือสุดยอดมาก ก็ประกาศตัว line-up ใหม่ของ จี จี เรียบร้อยไม่มี dyrachyo คนก็พูดถึงกันครับว่า โอ้โห สิบห้า เค ออร่ามาแล้วครับ ทีมแบบดูเดือดเลยน่าสนใจมาก เพราะว่าใน leaderboard เนี่ย เราแทบจะเห็นตัววัตสันอยู่เกือบตลอด แล้วเขาก็เรียกได้ว่าสร้างชื่อให้ตัวเองมากนะ เพราะว่าเขาเขา stream อยู่ใน rank top สิบ เกือบตลอดเวลา ก็เนี่ยถ้าดู leaderboard แทบจะไม่หลุดจาก top สิบ เลยนะครับแทบจะไม่หลุดจาก top สิบ เลย ก็คนที่มาแทนก็ถือว่าดูน่ากลัวอยู่พอสมควร แต่กลายเป็นว่าผลงาน จี จี กับดูไม่ดีนะครับ จากทีมที่ตบทุกทีมยับยับมานะครับ ในปีที่แล้วที่สองตลอด กลายเป็นมาแพ้ในทัวร์หลังจากที่เอาวสันต์เข้าทีมนะครับ ซึ่งเอาตรงเนี่ยถือว่าดูเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าเวลาจะจูนทีมใหม่เนี่ยจะแพ้ก็ไม่แปลก ซึ่งในทัวร์นี้เขาได้แพ้ทีมออร่าไป ซึ่งได้ที่เจ็ด ที่เจ็ดที่แปดนะครับ ซึ่งถือว่าอันดับเนี่ยดูไม่ค่อยปกติเลยสำหรับทีม จี จี แต่ว่าแพ้ก็คือแพ้นะครับ ก็โดนโดนตบ top แปด เป็นครั้งแรกในรอบ สอง ปีเลยก็ว่าได้นะครับ จากที่ถล่มมาแบบยาวนาน ซึ่งถ้าเอาจริงเนี่ยคือผลงานเขาอะส่วนใหญ่ไม่ไม่หลุด top แปด ก็จริงนะครับ แต่ว่าบางบางทีมันก็มีแบบที่ สิบเอ็ด สิบสอง แบบหลุดมามั่ง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ที่ ห้า ที่ หก แล้วก็ top สี่ ตลอด แต่พอมาทัวร์นี้เนี่ย พอมาทัวร์เนี้ยไอเบดบูมดาชาเนี่ยก็ได้ที่ เจ็ด ที่ แปด เลยหลัง ที ไอ แล้วทัวร์ต่อมา Dream League ได้ที่ เก้า ที่ สิบ ต่ออีกนะครับ แฟนๆก็เลยเริ่มเป๋แล้วว่าเอ้ย หรือว่าวัตสันมันอาจจะไม่ใช่คำตอบก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผลงานก็กลับมาดีขึ้นเรื่อยๆ Blast Slam ได้ที่ ห้า ที่ หก นะครับ จนกระทั่งมาถึงทัวร์ที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็คือ Dream League ซีซั่น ยี่สิบห้า Qualifier นะครับ ซึ่งทีมไกมินกาเดเตอร์ได้เจอกับทีมทันดราซึ่งตัวทันดราเนี่ยเปิดตัวเอาเดรัชโยเข้าทีมไปแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ หรือว่าตอนวันสิ้นปีนั่นเอง พอทัวร์นี้เริ่มเนี่ย ใครๆหลายคนก็เลยรอดูนะครับ นี่ครับ ก็ยังแปะ rank ไว้อยู่ว่าเออ carry คนเก่าเนี่ย rank หนึ่งนะ โดนเตะออกไปแล้วกลายเป็นเดรัชโยแทน คนก็มารอดูครับเดรัชโยรอเจอทีมเก่า เป็นครั้งแรกก็ผลก็ตามสกอร์ที่เห็นครับ สองศูนย์ นะครับ ซึ่งผลผลที่เราเห็นนี่คือเรียกได้ว่าตบยับนะครับ สองศูนย์
Items, but this game has been going back and forth, fight after fight.
เดโย นี่คือโชว์ฟอร์มแบบ ปีศาจทั้งเกมนะ ครับ เรียกว่าเล่นด้วยความ
Dyrachyo rolled on, three come back, looking at this Wind Rain.
แค้นก็ ว่าได้นะครับ
Roar after roar, and there's the damage to bring him down.
สู้ไม่ได้เลย นะ จีจี เจอเนี่ยครับ ช็อต ที่หลายคนรอดูก็
Watson standing tall, Dyrachyo kicks back, facing off against him, but Quinn is an easier target for the kill.
คือวัตสันเจอ เดโย ก็จบไปด้วยสกอร์นี้ นะครับ
Munch on this Earth Spirit, another hit from Dyrachyo.
คนก็ เรียกว่ารัวนะครับ คนก็นัวกันเลยครับว่า โอ้โห สุดท้าย rank มันไม่ใช่ทุกอย่างนี่หว่า แล้วพอหลังจบเกมก็เดโยก็โพสต์รูปนะครับ ใน Telegram ตัวเองครับ โพสต์รูปนี้ครับ คุณ rank สี่ร้อย แล้วก็นี่ครับ วัตสันครับ คนที่แฟนคุณบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ นี่ครับ ตบ rank สองครับ ตบ rank สองแล้วก็เอา Telegram โพสต์รูปแบบนี้ พอเดโยเนี่ยโพสต์รูปนี้มา กระแสที่เขาโดนเตะเนี่ยก็กลับมาอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กลับมาที่การที่เจ้าของทีมเขาด่าเขานะครับ ก็คือรูปนี้ เจ้าของทีมเขาเนี่ยเขาอยู่ในช่อง Twitch แล้วเขาก็เหมือนเถียงกับคนอื่นนะครับ ว่าจริงๆเดโยคือตัวปัญหานู่นนี่นั่น แล้วคนก็ถามว่า เอ้ย แล้วคุณรู้ได้ไง ก็บอก อ้าว ก็กูเป็นเจ้าของทีมอ่ะ เนี่ย นี่คือแหล่งข่าวข้อมูลก็กูเป็นเจ้าของทีมกูรู้ทุกอย่าง ผมเป็นคนเซ็นเอาเขาออกเอง แล้วก็บอกว่า เนี่ยไอเด็กคนเนี้ย ตอน draft ไม่ไม่ทำรีวิวเลย แล้วก็ไม่ดู replay ตัวเอง แล้วก็เอาเวลาทั้งหมดเนี่ยเอาไปดื่มแล้วก็ทำแบบ คอนเทนต์โซเชียลโซเชียลมีเดียทั้งหมดแล้วก็อยากเล่นแต่กับคนรัสเซียนะครับ ก็เหมือนแบบอยากได้ทีมรัสเซียล้วนอะไรพวกนี้ก็เลยเอาเอาเขาออกไปเลยไม่ต้องมีค่าตัว อือฮึ แล้วเขาก็ แล้วก็บอกว่า dyrachyo เนี่ยก็ไปโกหกกับกลุ่ม Telegram ตัวเอง อันนี้คือเจ้าของทีมตัวเองซัดเองแล้วก็อย่างที่บอกไป หลังจากที่เขาหลังจากที่เขาพิมพ์มันนี้ นะครับ หลังที่เขาพิมพ์มันนี้ก็มีดราม่าเรื่อง smoke นะครับ มีดราม่าเรื่อง smoke เขาก็โพสต์ Twitter อันนี้ ก็บอกว่าคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยก็มานั่งไล่ด่าชาวบ้านเขาแต่ว่าไปปกป้องทีมที่ เอ่อกำลังโกงอยู่เพราะว่าใช้บั๊ก นะครับก็บอกว่าให้เลิกฟังอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนานาแบบที่ไม่เคยออกจากบ้านตัวเองแล้วไม่รู้อะไรเลยอ่ะเออก็พูดไปเถอะแต่ว่าพวกเรารู้ทุกอย่าง พอเขาโพสต์ Twitter นี้ไปนะครับไม่ถึงหนึ่งวัน เขาลบทวิตตัวเองเลย ซึ่ง ซึ่งคนก็คิดว่าเอ๊ะแปลกๆละ ทำไมมาถึงทำไมด่าคนอื่นแล้วทำไมถึงลบ Twitter ตัวเองแบบนี้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วไอ้ดราม่าดราม่า smoke เนี่ยดราม่าเนี้ยก็ได้จบไปโดยที่เอ่อมีสามทีมหลักๆโดนแบนนะครับก็คือ เอ่อนายแพนด้านาวีแล้วก็ออโรราซึ่งทีมไกมินเนี่ยอยู่ใน category ที่ใช้ bug แบบบังเอิญไม่ได้ไม่ได้ใช้ bug เยอะขนาดนั้น นะครับ ก็ถือว่าโอเค ก็พูดดูดีมีเหตุผลแต่คนก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าเอ้ยทำไมมันลบ Twitter แล้วมันไม่กลับมาเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีทัวร์ใหม่ ทัวร์ใหม่ซึ่งชื่อว่า Fisher Playground นะครับแน่นอนว่ามีทั้ง Tundra และ จี จี อีกแล้วแล้วทั้งสองทีมก็ได้กลับมาเจอกันอีกหนึ่งรอบ นะครับเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วแล้วผลก็คือภาพเดิม ครับ
Now it's gonna be mega creeps.
สองศูนย์
And here we go, the Roars are straight on top of the Bloodseeker.
dyrachyo เล่น Bristleback ตบจี จี ยับอีกแล้ว
The R A to follow.
ครับ สองศูนย์ ไม่มีสองหนึ่ง
There's a Ravage from Ace. Quinn trying to fight back with as much as he can, but the Immortal's dropping low.
แล้วก็ เรียก ได้ว่า
However, he's not done yet.
การันตีแล้วว่าเขาอ่ะไม่ใช่ ตัวปัญหา
Ace is dropping down, and they are getting cleaned up, and that's gonna be it.
นะครับ ของทัวร์นี้ ตบ จี จี ไป
G G, Gaimin Gladiators, goodbye, and Tundra,
เรียกได้ว่าสะใจจัดๆนะ ครับ
welcome to the playoff stage.
กด good game แล้วเพื่อนร่วมทีมก็ ติ๊บไดเรกโยกันรัวๆนี่
Awesome performance coming out from Tundra, and I think this was planned. After both of the drafts that they got, I think they were looking at it like, we, we got this.
นี่ครับ สีหน้าความสะใจครับ หลังจากตบทีมเก่าตัว เองครับสองศูนย์
In the first one, at least you needed B Z M to really perform well, which he did. In this one, it was just basic timings, right?
แล้วมันยังไม่จบแค่นี้ครับแล้วล่าสุดเนี่ยในรอบชิงเนี่ยโดนนำ
So I'm
สองศูนย์ ก็พลิกกลับมาชนะได้นะครับ
See if they want to close it out.
ก็จากโดน นำสองศูนย์ก็กลับมาเป็น
Sand King he even cannot
สามสอง แล้วก็ได้แชมป์ไปอย่างที่พวกเราเห็นกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่ dyrachyo ได้ชนะไอ้ จี จี ไปก่อนที่จะได้แชมป์นะครับเขาก็โพสต์รูปอีกแล้วใน Telegram นี่ครับเขาก็โพสต์รูปนี้ แล้วก็ใส่ชื่อเจ้าของทีมนะครับ ที่เคยแบบพิมพ์ด่าเขาใน Twitch ไปที่บอกว่าไม่เคยนั่งดูรีวิวไม่เคยดูอะไรเลยเนี่ย แล้วก็นี่ครับโพสต์รูปตัวเองว่าเป็นแชท สองศูนย์ตบ จี จี ไป เอาง่ายคือ เรียกได้ว่ายั่วจัดนะครับ เอาคืนทั้งในเกมและนอกเกมครบเลยนะครับจนกระทั่งทุกวันนี้ Twitter ก็ยังไม่กลับมาอยู่ดีนะครับของเจ้าของทีม ก็หลังจากนั้นก็มีบทสัมภาษณ์นะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงตอนที่โดนทีมเตะมาเขาก็บอกว่า เอาจริงแล้วเขาก็ ก็รู้สึกเจ็บใจอยู่นะ ไม่งั้นมันก็คงไม่มีโพสต์อะไรอย่างนั้น แต่ว่า แบบเนี่ยเขาก็ถามว่าตอนเจอ จี จี เนี่ยรู้สึกยังไงครับว่าเจอทีมที่ตัวเองโดนเตะออกมาเนี่ย เออเขาบอกว่าตอนที่เห็นทีมทีมเก่าตัวเองแพ้เนี่ยก็ ตลกนิดหน่อย ตลกนิดหน่อย เขาใช้คำว่า chuckle นะครับ ซึ่งก็คือเหมือนเรียกได้ว่าหัวเราะเบาๆอ่ะ แต่ว่าไม่ได้ซีอะไรมาก แต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ยก็คือเหมือนเขาได้ไปพักแล้วก็ reset มาแล้ว ถ้าเกิดเขาได้อยู่ทีมใหม่หลังจากที่เขาโดนเตะเลยเนี่ย แล้วได้ตบเนี่ยก็คือแบบน่าจะสะใจอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนแบบ get over it แล้วไม่ค่อยได้ รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ นะครับ เขาเรียกได้ว่า mindset ก็เอาเรื่องอยู่ ก็ไม่ได้ไม่ได้แค้นเวอร์ แต่ว่าถ้าชนะยังไงก็สะใจอยู่ดี อ่ะ ก็กลับมาที่ข้อความที่เจ้าของทีมพูดนะครับ เจ้าของทีมเคยพูดไว้ว่า dyrachyo เนี่ยอยากกลับอยากเล่นให้กับพวกรัสเซียด้วยกันเท่านั้น แต่ว่าเอาจริงทันดราเนี่ย ในทีมไม่มีคนรัสเซียเลยสักคนนะ มีบัลแกเรีย มีอิสราเอล มีนอร์ทมาซิโดเนีย มีอินโด ซึ่งตอนที่เขาโดนโดนเตะเนี่ย ทีมที่เขาพูดถึงทีมแรกนะครับ ก็คือทันดราเลย เพราะว่าแน่นอนว่าเป็นทีมที่ top สุดตอนนั้น ซึ่งถ้าเราดู context แล้วเนี่ย คือเอาจริงอ่ะ เขาโดนชวนไปทั้งพาริวิชั่นแล้วก็เบ็ดบูมด้วย ถ้าเกิดเขาอยากเล่นกับคนรัสเซียจริงอ่ะทำไมเขาไม่ไปสองทีมนั้น ถูกไหม ซึ่งพอไอไอตัวสัมภาษณ์อันเนี้ยเขาออกมาเนี่ย คนแม่งก็เลยแบบคิดแล้วว่าเออหรือว่าสิ่งที่ไอเจ้าของทีมเก่าพูดแม่งจะไม่ใช่เรื่องจริงวะ เพราะว่าฟอร์มก็ดูดีถึงขนาดได้แชมป์ได้นะครับ คือไม่รู้แล้วแหละว่านั่งดู replay หรือว่าช่วย draft หรือว่านั่งดูรีวิวอะไรตัวเองไหม แต่ว่าไอ้เรื่องที่อยากเล่นกับคนรัสเซียอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงแล้วแน่นอน ก็ตอนนี้สิ่งสำคัญนะครับก็คือ จี จี เนี่ยผลงานค่อนข้างแย่ ก็ต้องมาดูกันว่าทาง จี จี ที่ได้ตัววัตสันไปเนี่ยแทน dyrachyo เนี่ยจะกลับขึ้นมาได้ไหม หรือว่าจะโดนยำอย่างนี้ยาวๆ แล้วถ้าเกิดโดนยำอย่างนี้ยาวๆเนี่ย ถ้า จี จี ถามว่า dyrachyo กลับมาไหมนี่เขาจะกลับมาหรือเปล่า แต่ว่าถ้าถ้าพูดตรงๆตอนนี้คือทันร่าดูดีเกินกว่าที่ dyrachyo จะกลับไปทีม จี จี แล้วนะครับ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้ สำหรับดราม่าขอโทษถ้าเกิดพูดอะไรวกไปวนมา แต่ว่าพยายามสรุปให้ได้ใจความ เยอะที่สุดว่าทำไมถึงมีดราม่าแล้วก็ไอ้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นจนกระทั่งมาทีมใหม่ ถ้าเกิดมีอะไรที่อธิบายแล้วไม่รู้เรื่องสามารถพิมพ์ถามได้ แล้วก็ ถ้าพูดอะไรไม่เข้าใจก็ขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพยายามทำคลิปข่าวเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ บ๊ายบาย